ครับสวัสดีทุกทุกท่านนะครับผมวันนี้อ่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาแก้ไขปัญหากล้อง CCTV ของเรือกันนะครับผมพอดีเดิมกล้องมันไม่ติดนะครับ อ่าพอดีผมได้แก้ไขไปแล้วมันติดไปแล้วแต่ทีนี้ลูกค้าแจ้งเพิ่มเติมมาว่าเดิมอ่ะวิวของกล้องอ่ะมันไม่ได้เป็นแบบนี้มันโชว์ในหน้าเดียวกันอ่ะซึ่งมันจะโชว์สองตัวนะครับโชว์กันกล้องกล้องมีสองตัวใช่ไหมครับมันก็จะโชว์แค่ว่าวิวด้านบนสองตัวนั้นมันก็จะโชว์ตัวหนึ่งด้านล่างก็ตัวหนึ่งอะไรเงี้ยครับ ซึ่งอันนี้ เราจะมาดูวิธีแก้ไขกันนะแก้ไขกันนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราก็เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ หลังจากที่เราเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วมันจะโชว์หน้านี้นะครับหน้านี้ซึ่งมาให้กดโอเคในการปุ่มโอเคของของมันก็จะเป็นปุ่มกลมๆนี้เราก็กดโอเคกดลงไปนะครับหลังจากที่เรากดลงไปเราก็จะมีหน้านี้ขึ้นมานะครับเราก็ หมุนมาไอ้กดมาด้านซ้ายมือนะครับก็จะโชว์หน้านี้แต่เราก็จะเลื่อนปุ่มตัวนั้นอะ ไปอยู่ตรง คาเมรานะครับเพื่อที่เพื่อที่จะเปิดกล้องดูกันนะครับ เดี๋ยวเราก็เลื่อนไปเลยเนี่ยเลื่อนไปตรงคาเมราแล้วก็เราก็กดโอเคนะครับโอเคก็ปุ่มกลมเนี่ยนะครับกดลงไป ก็หลังจากที่เรากดปุ่มมาแล้วอันนี้เห็นไหมครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นมันไม่ติดผมได้แก้ไขไปแล้วซึ่งมันติดแล้วแต่ทีนี้มันโชว์แค่กล้องตัวเดียวซึ่งมันจริงๆมันมีสองตัวมันต้องโชว์สองตัวใช่ไหมครับซึ่งก่อนหน้านั้นผมก็แก้ไขให้มันติดแล้วก็ก็ไม่ได้ดูในตรงตรงนี้เพราะว่าคิดว่ามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วก็เลยไม่ได้ทำอะไรกับมันนะครับก็แก้ทีนี้ลูกค้าแจ้งเพิ่มเติมมาว่า มุมวิวตรงนี้เนี่ยมันจะต้องเป็นสองตัวโชว์อยู่กล้องทั้งสองตัวนะครับเพื่อที่จะดูเวลาลูกค้าถอยเรือเดินหน้าเรือจะได้เห็นว่าติดอะไรอะไรยังไงนะครับนี่เดี๋ยวเราก็ไปดูกันในการซึ่งในการเปลี่ยนนะครับมันจะไม่มีปุ่มอะไรมันจะมีแค่ปุ่มนี้ปุ่มเดียวนะครับหลังจากที่เรากดเริ่มต้นเรากดเมนูนะกดเมนูแล้วเราก็จะเลื่อนไอ้ตัวเนี้ยเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับเพราะว่ามันไม่มีปุ่มอะไรนะครับหลังจากเลื่อนเสร็จปุ๊บ ตรงของอ่า top เนี่ย top เนี่ยเราก็จะปรับให้เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวกล้องตัวหนึ่ง top top สองอันเนี่ยเราก็หลังจากกดไปที่ top เสร็จปุ๊บเราก็กดปุ่มโอเคเพื่อที่จะเลือกแล้วก็ตัว bottom เนี่ยเราก็จะเลือกอีกตัวหนึ่งเพื่อที่จะให้เห็นตรง bottom เนี่ยให้เห็นกล้องอีกตัวหนึ่งเพื่อที่ อาจจะได้ดูง่ายมันจะได้ไม่ไม่ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาลูกค้าแจ้งมาแบบนั้นนะครับนี่เราก็จะเนี่ยหลังจากที่เราเปลี่ยนแล้วก็จะลูกค้าแจ้งว่าเดิมมันเป็นแบบนี้นะครับ นี่มันเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ นี่มันเป็นแบบนี้เลยด้านบนโชว์กล้องตัวหนึ่งด้านล่างโชว์กล้องตัวหนึ่งเพราะมันมีแค่กล้องแค่สองตัวนะครับแต่ทีนี้ เราก็จะปรับปรุงให้ลูกค้าอีกนิดนึงซึ่ง ด้านหน้าเนี่ยก็ ก็ปรับปรุงให้มันอยู่ด้านบน ด้านบนก็คือด้านหน้านะฮะกล้องกล้องบนสองตัวเนี่ย ก็จะเป็นโชว์กล้องด้านหน้า ส่วนด้านหลังนี่ก็จะโชว์กล้องส่วนหลังนะครับ ตัวนี้เราก็จะปรับปรุงให้ลูกค้าแล้วก็แจ้งลูกค้าเพิ่มเติมไว้ว่า อ่าว่าถ้าเป็นแบบนี้น่าจะดีนะอะไรเงี้ยถ้าลูกค้าโอเคเราก็ปรับปรุงให้ลูกค้านะครับ เพราะว่าถ้าสิ่งที่ดีกว่าลูกค้าน่าจะโอเคอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่งงใช่ไหมครับกล้องหลังมันอยู่บนกล้องหน้ามันอยู่ล่างเนี่ยมันก็จะงงๆใช่ไหมครับสำหรับเคสนี้ก็ได้ทำการแก้ไขให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีปัญหาในเรื่องกล้องก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ เดี๋ยวผมมีเวลาเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูนะครับ แต่นี่กล้องเรือผมก็เข้ามาทำเป็นครั้งแรกเหมือนกัน เพราะว่าโดยปกติก็จะทำแค่กล้องในอาคารและปกติมันจะไม่เหมือนกับกล้องเรือนะครับอันนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็โอเค ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง iT.N.HTOO เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ